ทางสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง
กินยาแล้วเหรอพ่อ
ซึ่งกองทัพอากาศจะถวายลงจากท่าอากาศยานนานาชาติชิงซานเจียเฟิงสาธารณรัฐประชาชนจีน ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติซ่านไห่หูตงนครเซี่ยงไฮ้
สวัสดีค่ะ พ่อกินน้ำเต้าหู้นะคะ
สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งใช้เวลาทำการบินประมาณ1 ชั่วโมง 30 นาที นางกู้จิงจิน
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีการทูต สำนักงานการต่างประเทศณนครเซี่ยงไฮ้
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยๆค่ะ
กงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้
ขอบคุณ 1,200 ไลค์ค่ะขอบคุณ 1,300 ไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้ารับเสด็จ
ขอบคุณดอกกุหลาบ1 ดอกนะคะขอบคุณมากค่ะ
จากนั้นศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี
อันนี้มันถ่าย TikTok นะ
องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จไปยังโรงแรมเชียงกรีล่าหูตงเซี่ยงไฮ้ที่ประทับ สาธารณรัฐประชาชนจีน
ขอบคุณ 492 ท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช้เวลาการบินประมาณ 50 นาที เสด็จถึงโรงแรมที่ประทับ โดยสุรเชษฐ์ วุฒินันท์ รองกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้และภริยา ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะขอบคุณมากค่ะ
สาธารณรัฐประชาชนจีน พร้อมรองประธานโรงแรมเชียงกรีล่าหูตงเซี่ยงไฮ้เฝ้ารับเสด็จ การเสด็จทรงงานณนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ สะท้อนถึงพระปณิธานมุ่งมั่นของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงตั้งพระทัย
เป็นไงมั่ง
ที่จะสร้างความมั่นคงแข็งแรงให้กับประชาชนและประเทศไทย
<laughs> เป็นไงมั่งจ๊ะป๊าป๊า
ทั้งยาเคมี
ป๊าป๊าคนหล่อ
ยาสมุนไพร ยาชีววัตถุ
คุณพ่อคนหล่อแอะแอะ
วัคซีน นั้นได้ประสบความสำเร็จในการจัดตั้ง
ปวดฉี่ อาจจะไปฉี่
ศูนย์วิจัยและพัฒนายาชีววัตถุ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ซึ่งปัจจุบันมีความพร้อมทั้งทางด้านโครงสร้าง
เดี๋ยวพ่อจะเข้าห้องน้ำนะคะ